สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับครับวันนี้เป็น วันสำคัญวันหนึ่งนะ ก็คือเป็นวันพระสุดท้ายของปีนะครับวันสุดท้ายวันพระสุดท้ายของปี ก็ได้ แต่งหมากภูบุรีนะแต่ง เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ถวายผลไม้นะครับ พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้ม แม่นมทั้งห้ากราบนมัสการกราบน้อมถึงหลวงปู่ วันนี้วันพระนะครับวันพระสุดท้ายครับ เป็นวันดีอีกหนึ่งวันครับผม ก็ส่งความสุขความ ปรารถนาดีนะครับ บารมีครูบาอาจารย์ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้านะทุกรูปทุก นามที่เราท่านเคารพ ก็ ไปช่วยให้ มีความสุขนะครับ ทำอะไรให้สำเร็จนะครับผมเนาะ บุญรักษานะครับเทวดาคุ้มครองครับ วันนี้เอาของสวยมาให้ชมกันนะครับของหายากอยู่ในโซน C ครับ เดี๋ยวพระกลุ่มนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ในโซน C นะครับสำหรับเพจ ศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวก็จะไปปรากฏอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาฝากไว้ครับฝากไว้แขวนไว้นะครับ ในการละข้างหน้าเนาะ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมาร วาระ15ดู เป็นของสวยหายากครับของสวยหายาก องค์ที่หนึ่ง ดูสัก นิดหนึ่งเนาะดูสักนิดหนึ่งเอามาลีอีกมาลีอีก ส่งท้ายปีส่งความสุขให้กัน อันนี้ออกเนื้อกระยาศาสตร์ครับ มีว่านสารพัดว่านเลยนะครับเกสร ทั้งเหลืองทั้งเขียว ที่สำคัญนะครับ ปิดปกจ้อยนะครับซึ่งปิดปกจ้อยอันเนี้ย ของเก่า ใหม่จะไม่เป็นแบบนี้นะครับยุคท้ายๆจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับจะไม่สวยขนาดนี้เนื้อจะคนละอย่างกัน นะถ้าเป็นปกจ้อยเฉพาะของเขานะถ้าเป็นอันเก่าๆเนื้อเขาจะจัดนะตัวนี้หาไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วครับหมดหมดหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือหรอกมาใหม่ก็ไม่ใช่ละ นะครับดูแล้วมันคนละอย่างกันเลย นะครับ เพราะฉะนั้นที่ลุ้นหน่อยใครที่เพิ่งมาที่หลังแล้วมาเก็บบูชาอะไรพวกนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยครับเพราะมันเป็นวาระสุดท้าย วาระท้ายของ15นะครับ นะองค์ที่2ครับ นะ นี่ครับผม องค์ครู ขุนแผน15ครับ อย่าลืมนะครับว่าไล่ยกมาเขายังไม่มียันเด้อ อันนี้ก็จะมาก่อนครับก่อนที่จะมีหลังยันนะครับเป็นหลังหนุมานครับดูพิมพ์ครับ ดูผงพูดผงพายดูบอลครับงดงามยิ่งครับ เห็นแล้วซีดปากครับเห็นแล้วซีดปากจุดๆๆเลยครับผมสวยมากสวยมากครับ เดี๋ยวค่อยมาส่องเนื้อกันครับมาดูองค์ต่อไปครับ นี่ครับฝังพลอยครับ พลอยเสกพลอยดิบนะครับ ตำราว่าหลวงปู่จะติดพลอยจะติดตะกรุด ตะกรุดเล็กตะกรุด สาลิกาแต่มันจะเป็นดอกเดียวนะ ที่ ผูกมัดร้อยด้วย สายสิญจน์ ได้มงคลนะครับหลวงปู่ก็จะติดย่ามไว้ เวลาไปกิจนิมนต์ทีก็จะ เอาให้ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธานะ ต่อไปนะครับผม พิเศษทั้งนั้นเลยนะอันนี้ดูนะครับ ขุนแผน15ครับตัวนี้เป็นเนื้อเก่ากึก ยุคแรกๆนะครับเนื้อ ลงบอลก็จะเป็นแบบนี้เนื้อแข็งแข็งแกร่งๆแบบนี้นะครับแต่องค์นี้พิเศษนะครับผมว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกผมเคยเอามาให้ดูแล้วล่ะ เอามาอีกทีหนึ่ง return อีกทีหนึ่งเพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นขุนแผนสองหน้านะครับ สองหน้าไม่พอนะครับไม่ใช่สองหน้าแบบองค์เดียวปั๊มสองหน้านะครับไม่ใช่แบบนั้นนะมันเคยมีอยู่นะ ที่ปั๊มสองหน้าที่เป็นขุนแผนสองหน้าครับ แต่อันนี้นะเป็นขุนแผนสององค์ประกบกันนะครับ ด้านข้างผมไม่ได้เอากรอบอยู่ในกรอบถ้าเอาแกะกรอบมามันก็จะเป็นสอง องค์ประกบกันนะครับ มันมีหนึ่งเดียวในโลกนะเนี่ย นะครับสวยสวยมากๆอ่ะอีกองค์หนึ่งครับให้ดูสัก5องค์ครับวันนี้ <coughs> นี่ครับ หลังหลวงปู่ครับ เก่ากึก พิมพ์นี้ผมกำลังหาอยู่นะครับวาระไหนตอนแรกผมก็ว่าเกจิอื่นแต่ว่า ถามผู้เฒ่าถามครูอาจารย์เขาบอกว่าของหลวงปู่ทิมนะที่ทำนะครับแต่ผมก็น่าจะเป็นเกจิอื่นผมดูอยู่นะ ไล่ปีอยู่นะครับหลวงปู่ทิม ดูเนื้อนะครับ เนื้อนี้เคยเห็นนะเนื้อนี้เคยเห็นนะ เคยเห็นนะครับ นี่ครับปรากฏหลังยังไม่ใช่หลังจ๋าแบบยันแบบ15นะ เพราะฝังพิเศษพวกนี้เขาจะมีก่อน อยู่แล้วนะครับมีมานานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเยอะนะมันไม่ใช่ว่ามีเป็นร้อยๆเป็นพันๆองค์ไม่ใช่ครับแบบนี้ มันทำมาไม่เยอะครับรวมทั้งพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับมันไม่มีเหมือนกันนะ รวมทั้งพวกนี้นะครับมันจะเป็นพิเศษที่ เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นนะครับความเคารพศรัทธาอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยมีมันจะไม่ให้มี เกลื่อนไปหมดไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นของดีครับเอาละมาส่องเนื้อใช้เวลาสักหน่อยครับ ก่อนที่จะไปทำงานวันพุธนะครับสีเขียวเหนียวซับขอให้ร่ำให้รวย ทุกท่านทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษ วันพระสุดท้ายของปีนะครับผม ก่อนจะขึ้นปีใหม่แล้วนะ ดูครับ นี่นะ ใครมีข้อมูลส่งมาให้ผมหน่อยเนี่ยผมก็ไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นักนะครับ ครับหลวงปู่ทิมครับรูปของหลวงปู่ทิมที่เขาทำนะ ในวาระนั้น ผมกำลังไปไล่ดูอยู่ครับ เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งครับจะดูอีกทีหนึ่ง เอามาให้ดูกัน ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับดูเนื้อข้างหลังครับ อักขระเลขยันต์มีหรือเปล่านะครับ มีน้ำว่านด้วยเนาะมีน้ำว่านด้วยนะครับ ว่านเขียวด้วยนะครับนี่นะ รอยหานี้ก็เกิดจากการน้ำประสานที่ยังไม่ได้ที่นะครับดูมันมีเขียวๆคือน้ำว่านเนาะ น้ำประสาน แต่เป็นยุค15แหละครับเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวสุก ไล่มาแล้วครับไล่ยุคมาแล้วนะไล่ยุคมาแล้ว ดูหน้านี้หน้านี้หน้า มันมีอยู่เดี๋ยวจะเอามาเทียบเนื้อนะครับเดี๋ยวอันนี้นะมันมีเนื้อในอีกวาระ พิมพ์ของเขาหน้าเขาเดี๋ยวจะเอามาเทียบกันนะครับอ่ะ องค์ที่1เนาะสองสวยงามครับ มาดูองค์ที่2ครับดูเนื้อ ออกเนื้อกระยาศาสตร์ครับ ตุบตับนะครับ มีเขียวมีเหลืองมีแดงเห็นไหมครับผมนี่แหละครับ ออกไกลๆก้นคกมันมีอยู่นะของหลวงปู่ท่านนี่ครับเห็นไหม บอลก็เห็นนะครับบอลแทรกซึมอยู่ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของขุนแผน15นะครับ ส่วนปกจ้อยนะครับอันนี้เป็นยุคเก่าจะเป็นแบบนี้สวย มวลสารลึกๆกว่านี้ก็มีอยู่นะสำหรับปกจ้อยตัวนี้เขาจะทำ มีออกมาเป็นไม่ได้ไปฝังก็มีนะครับออกมาเป็นองค์เป็นองค์เลยก็มีนะครับผม แต่ท้ายๆนี่เขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ออกเป็นบางๆบิดๆเบี้ยวๆนะครับผม อันนี้เก่า ปกจ้อยฝังปกจ้อยข้างหน้าก็พิเศษสุดข้างหน้าครับ สังเกตดูนะ หน้าไล่กันนะครับหน้าไล่กันนะ หน้าไล่กันนะครับความ อันนี้ยุค ดูเนื้อหามวลสารครับ แลเห็นดำๆเห็นน้ำมันด้วยเนาะที่ทาบล็อกเนาะนี่ครับผมตะกรุด สองออกสองดอก เข้มขลังสง่างาม ยิ่งขยายดูยิ่ง <coughs> เห็นนั่นเพื่อนนะยิ่งเห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ยิ่งขยายดูยิ่งเห็นครับ นี่นะ ดูมวลสาร เพียบเลย อยู่ดอน11 12 13องศาประมาณนี้นะครับเช้าๆ หนาวหนาวหนาวอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูองค์พลอยครับพลอยพลอยพลอย นี่มีเส้น เกษามี อันนี้ด้วยนะครับผม ว่านสวยจัดได้ที่ วันนี้เอาความสวยมาส่งท้ายปีครับวันพระสุดท้ายของปี 2566 นี่เม็ดพลอยพลอยดิบครับพลอยดิบพลอยที่ไม่ผ่านการเจียระไน นี่ครับ สวยงามลงตัว คาบเขางามมากนะครับงามจริงๆ ดูด้านหลัง กดสาลิกา ดูตะกรุดพิเศษนะครับเขาม้วนนะครับม้วนล้นๆนะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วก็มีรอยจิกนี่อาจจะมีรอยจานโชคดีไปนะครับ สายบอลสายแรกกระจายซึมอยู่เห็นอยู่นะครับ เต็มไปหมดเลย นี่ครับผม องค์ต่อไปครับองค์ต่อไป มาดูสองหน้าสองหน้า เนื้อนี้มันมี เนื้อคู่นี้เห็นอยู่ ตอนนี้มันเริ่มหาไม่มีก็จะเป็นเนื้ออื่นเข้ามานะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อเก่าดั้งเดิมนานๆมาแล้วนะครับนานๆเนื้อแรกๆเท่าที่ดูนะมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ แล้วก็เป็นบอลแบบนี้ ดูหน้าครับสององค์ดูเขาปั๊มสององค์นะครับ ติดอยู่ในกรอบเดี๋ยว นี่ครับเป็นสององค์เห็นไหมครับ นี่ปั๊มสองครั้งด้วยมีใบหน้าสองใบหน้า มีใบหู หนึ่งเดียวในโลกผมว่า นี่ครับเป็นสอง อัน ใน องค์เดียวนะครับนี่ไหมดูซุ้มนะครับดูซุ้มตัวนี้ก็สองเห็นไหมครับ เรากดสองที สันนิษฐานว่าเขากดแล้วเฮ้ยทำไมพระมันตายเลยมัน ไม่ได้ไม่สวยกดใหม่ พอกดใหม่ก็ยังไม่ได้อยู่ <laughs> กดใหม่ก็ยังไม่ได้อยู่เอาอย่างนี้ซะเลยก็เลยเอาอีกองค์หนึ่งมาประกบด้านหลังซะเลยนะครับก็เลยเป็นแบบนี้ครับสององค์ประกบด้วยกันนะครับสององค์นะ เพราะฉะนั้นเวลาดูด้านข้างก็จะเห็นสององค์ประกบกันอยู่เป็นเนื้อเป็น กดเดียวกันครับเป็นเนื้อบล็อกเดียวกัน ทำพร้อมกันไม่ใช่ทำเป็นองค์แล้วมาทากาวไม่ใช่อย่างนั้นครับอันนี้เขาสำเร็จในบล็อกนะครับ นี่ครับเนื้อตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ แห้งๆหดๆเหี่ยวๆแล้วนี้ของเนื้อข้าวเหนียวสุก เดิมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ บอนวานิชบอนน้ำมัน จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเขากึกสวยคมฐานบัว ครับ กุมารนั่งพนมมือ งดงามงดงาม นี่ครับหนึ่งเดียวในโลกครับหนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในโลกจริงๆอ่ะองค์สุดท้ายครับวันนี้เช้านี้นะ ชมของสวยวันนี้ไม่ได้เอาอันอื่นมาเอาอันเก่ามาให้ชมกันนะครับฝากทิ้งไว้ท้ายปีให้พรกันครับ ขอบารมีหลวงปู่นะครับดูนะครับอันนี้ไม่ได้ขยายเลยนะเนี่ย ดูผงพูดผงพายอยู่ในกรอบเขาก็ดันมาอย่างนี้ มันไปเหมือนกับเนื้อที่เป็นข้าวเนื้อข้าวที่เป็นพิมพ์ ปางมารวิชัยเนาะกับพิมพ์อันนั้นครับเนื้อนี่เลยครับผม เนื้อนี่เลยเนื้อนี่เลยนะครับ ใครมีเนื้อแบบนี้ก็โอ้โหยกมือเลยนะครับ ยกมือใส่เสียนเกล้าเลยนะครับ เนื้อพวกนี้จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีหายากครับ มันจะเป็นเนื้อข้าวเหนียวสมัยใหม่เข้ามาในวาระอันนี้มัน ผมว่าเป็นแรกๆครับก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะเป็นบล็อกพวกนั้นนะ ดูหนุมานก็เป็นต้นแบบเป็นองค์ครูได้เลยนะครับหนุมาน นี่นะ พวกเนื้อเหล่านี้ หลังๆนี่มันไม่ใช่เนาะหลังจะเป็นปูนเลยนะครับเป็นปูนแล้วไปอัดอยู่ใน พระนะครับของพิมพ์ขุนแผน งามมากครับงามงามจริงๆครับดู ยุคเทียนก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับพวกเนื้อเทียนดูเพื่อนๆดูนะ เกินบรรยายจริงๆครับ อธิบายไม่ถูกเนาะ สุดจัดนะครับโอเคประมาณนี้นะวันนี้นะเช้านี้ครับผมเดี๋ยว เย็นนี้มาเอาอีกสักคลิปหนึ่งเย็นนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกเนาะอาจจะ stream สดเด้อ เย็นนี้อาจจะ stream สดนะเจอกันสัก เดี๋ยวดูเวลาก่อนครับ อาจจะเป็นสักทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มครึ่งหรืออะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะขอดูสมาชิกในผู้ที่ติดตามเป็น FC ตัวยงเนาะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้นะ ติดตามเด้อ เดี๋ยวมาสตรีมสดกัน เดี๋ยวจะมี อาจจะมีพิเศษเนาะ เซอร์ไพรส์กันนะครับ ลองดูซิว่ามันจะมีสมาชิกได้ติดตามกันหรือเปล่าในแต่ละครั้งที่ลง YouTube อะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ยังกดไลค์ให้กันอยู่ กดแชร์ให้กันอยู่ทุกครั้งไปนะครับ ขอบพระคุณจริงๆ แล้วก็หลายคนก็ไปคอมเมนต์ทักทายสวัสดียังดีก็ดีใจแล้วนะครับผม ขอบพระคุณมากมายนะครับ โอเคครับนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงเย็นๆครับ เดี๋ยวสตรีมสด สตรีมสดครับผม บุญรักษาทุกท่านทุกคน ในวันนี้ก็อวยพรทุกท่านนะครับ เป็นวันพระสุดท้าย พระใหญ่ด้วยนะ พระสุดท้ายของปี 2566 เนาะ สิ่งใดที่ท่านตั้งใจปรารถนาขอให้สุขสำเร็จทุกประการนะครับผม บุญรักษา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ